สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้เป็นดวงรายสัปดาห์เนาะ11 ถึง 17 ใช่ไหม ใช่ 11 12 13 14 15 16 17 11 ถึง 17 พฤศจิกายน 2567 สัปดาห์นี้จะมีข่าวดีมีเรื่องราวดีๆ มีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยววันนี้มาเลือกกองไพ่กันนะคะ เดี๋ยวแบ่งออกเป็น 4 กองด้วยกันนะจ๊ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 แล้วก็กองที่ 4อ่ะแบ่งออกเป็น 4 กองด้วยกันนะจ๊ะ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเนาะ1 2 3 และ 4 ค่ะ ก่อนเลือกทำสมาธิกันก่อนเหมือนทุกครั้งเลยนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะจ๊ะ หากคุณยังไม่ค่อยโอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดคุณโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกมานะขอดูพลังงานหน่อยว่าสัปดาห์นี้ 11-17 พฤศจิกายน 2517 เนาะจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะ สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะจ๊ะ หากคุณยังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนใครที่โอเคแล้วเนาะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะกล่องที่1 2 3 หรือ4นะลองเลือกดูนะคะ หากคุณสับสนเนาะ หายใจเข้าลึกๆค่ะทำสมาธิใหม่เนาะ สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะเลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆนะหรือดวงรายสัปดาห์11 ถึง 17 พฤศจิกายน 2517 จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง หากคุณสับสนนะ ลืมตาแล้วก็ยังสับสนทำสมาธิใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดี่ยวได้นะจ๊ะให้เวลาในการเลือกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะจ๊ะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายการเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3แล้วก็4ไล่ไปตามลำดับเลยนะจ๊ะ มาเริ่มต้นจากกองที่1กันเลยค่ะมาดูกันสิว่าสัปดาห์ 11 ถึง 17 พฤศจิกายน 2567 เนาะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างคนที่เลือกกองที่1นะลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ1 2และ3จ้ะโอ้โห 11 ถึง 17 พฤศจิกายน 2567 นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าดวงชะตาดี คุณอาจจะได้ของใหญ่ นะสัปดาห์นี้มีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาดีจะได้ทรัพย์สินเงินทองก้อนใหญ่ก้อนโต อาจจะได้รถใหม่ ยานพาหนะใหม่ บ้านใหม่นะดูเหมือนกับว่าดวงใหญ่ดวงโตดวงจะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ดวงจะได้ทรัพย์ก้อนโต มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ รับสินทรัพย์ นะดวงชะตามีโอกาสได้รับทรัพย์ได้รับสินทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตนะดวงชะตาดีมีโชคลาภดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้นะเดินทางไปที่ไหนมีโอกาสได้โชคได้ลาภได้ความสำเร็จเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิต สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์ที่ดวงดี โชคชะตาดีมีโอกาสได้รับทรัพย์ได้รับสินได้รับสินทรัพย์ได้รับทรัพย์สินนะได้รับโชคลาภได้ลาภก้อนใหญ่ได้ลาภก้อนโตนะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง ดวงชะตาดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองและประทานพรสิ่งดีๆให้นั่นเอง นะใครแล้วข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาสู่กองที่2กันแล้วค่ะกองที่2นะกองที่2นะมาดูกันสิว่า 11 ถึง 17 พฤศจิกายน 2567 นี้ดวงชะตาของคุณจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างในสัปดาห์นี้ 1 2 และ 3 ค่ะ ว้าย 11 ถึง 17 พฤศจิกายน 2567 นี้ต้องบอกเลย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 11 ถึง 17 พฤศจิกายน 2567 สัปดาห์นี้ดวงชะตาดีมีโอกาสมีโชคดีมีโอกาสมีโชคลาภ ดวงชะตาดีนะมีโอกาสว่าอาจจะได้ลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้ลาภจากการเสี่ยงโชคก็มีนะดวงชะตาดีเหลือเกินในสัปดาห์นี้มีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้โชคได้ลาภได้ลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้ลาภจากการเสี่ยงโชคก็จะมีนะดวงชะตาดีจะได้รับโอกาสดีๆได้รับข่าวดีได้รับสิ่งดีๆในดวงชะตานะหากเป็นในเรื่องของการงานธุรกิจอะไรต่างๆอาจจะได้โชคลาภลาภลอยมีโอกาสดีๆเข้ามาแบบกระทันหันแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้เช่นเดียวกันมีโอกาสได้เงินได้ทองหรือได้รับโอกาสดีๆทำให้ได้เงินเพิ่มเติมนะหรือการเงินจะดีขึ้นมีโชคฟุกๆมีลาภฟุกๆแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะ ลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคอะไรต่างๆมีโอกาสที่จะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเด้อนะส่วนในเรื่องของความรักอาจจะได้พบรักแบบบุพเพสันนิวาส หรือมีโอกาสที่จะมีความรักที่ชัดเจนสมหวังแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบกระทันหันไปเลยจ้า นะใครแล้วข้างในอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาสู่กองที่3กันแล้วนะคะมาดูกันสิว่าสัปดาห์นี้นะคะ 11-17 พฤศจิกายน 2567 จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างมาลุ้นกันค่ะ 1 2 และ 3 ค่ะ ว้าว ดวงชะตาดีนะเนี่ยช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยอยู่รอดปลอดภัยมีชัยชนะแคล้วคลาดปลอดภัยมีชัยชนะรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะดวงชะตาดีช่วงนี้ค่ะดูเหมือนกับว่าคุณงามความดีที่คุณสร้างมาจะส่งผลให้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะอยู่ที่ไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะดูเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันป้องภัยบุญกุศลที่ส่งมาที่สร้างมาทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ปลอดภัยอยู่ที่ไหนก็โดดเด่นอยู่ที่ไหนก็เด่นดังนะหากเป็นในเรื่องของการงานหรือธุรกิจหากมีปัญหาจะผ่านพ้นไปได้แบบเหลือเชื่อหรือแบบไม่น่าเชื่อนะคะหากเป็นในเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกันหากมีติดขัดมีปัญหาอะไรต่างๆอุปสรรคมากมีมากมายอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจะรอดไหมจะผ่านไหมหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าในช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาของคุณค่อนข้างดีทำให้คุณผ่านไปได้นะ คุณเป็นคนดวงดีหรือมีความโชคดีอยู่ในตัวอยู่แล้วมันเหมือนกับว่าคุณจะสามารถผ่านช่วงเวลา ต่างๆนะหรือผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยไปได้อย่างราบรื่นเรียบร้อยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ นะหากมีปัญหากับใครก็แล้วแต่ศัตรูคู่แข่งนะหรือคนคิดร้ายอะไรต่างๆก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ดวงคุณแรงดวงคุณแข็งค่ะดวงศัตรูพ่ายแพ้แพ้พ่ายนะดวงใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปนะใครคิดรังแกก็ต้องบอกเลยว่าจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยเพราะดวงคุณแข็งดวงคุณแรงดวงคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันป้องภัยดวงคุณมีบุญกุศลมากมีมากมายทำให้ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ในช่วงเวลานี้นั่นเอง คำทำนายนี้ประมาณ7วันเนาะหรือประมาณ1สัปดาห์นะ7 ถึง 15 วัน1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์ช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ใครเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แสดงว่าดวงชะตาของคุณดีในช่วง7วันหรือ7 ถึง 15 วันหรือ 1 ถึง 2 สัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะใครทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาถึงกองที่4กันแล้วค่ะมาดูกันนะคะว่าสัปดาห์นี้นะ 11-17 พฤศจิกายน 2567 จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ1 2 และ 3จ้า โอ้ สัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะได้รับรางวัลของขวัญอะไรบางอย่าง เฮ้ย เร็วๆนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะได้รับรางวัลหรือได้รับของขวัญอะไรบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะเป็นโอกาสสำคัญในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ หรือเป็นโอกาสสำคัญในเรื่องของธุรกิจนะหรืออาชีพของคุณก็ได้ รวมไปถึงในเรื่องของการเงิน อาจจะมีคนให้เงินให้ทองให้โอกาสดีๆ หรือมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่จากบรรพบุรุษนะ มีโอกาสมีโชคมีลาภหรืออาจจะได้รับมรดกตกทอดเงินตกเบิกอะไรบางสิ่งบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ดูเหมือนกับเร็วๆนี้คุณจะได้รับมันอย่างแน่นอน หรือใครนะคะที่บูชานะเป็นลูกหลานปู่ย่าพญานาคอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณอาจจะได้โชคได้ลาภจากท่านก็ได้นะคะ ดูเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภบรรพบุรุษให้โชคให้ลาภนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภเร็วๆนี้คุณน่าจะได้โชคเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ลาภเร็วๆนี้จะได้รับโอกาสสำคัญจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูคุณเป็นพิเศษให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จให้โอกาสดีๆในดวงชะตาชีวิตของคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมรับรางวัลเตรียมรับของขวัญเตรียมรับโอกาสดีๆเตรียมรับความโชคดีเตรียมรับความโชคลาภนะเตรียมรับโชคลาภในเร็ววันนี้ได้เลยนะจ๊ะ นะใครแล้วข้างในอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ โอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย